สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time ช่วงเช้ามืดวันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2564 นะครับ คลิปนี้แอดมินรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสายๆจะไปหาหมอนะครับ ก็ ทีนี้เป็นคิวของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพราะว่าในช่วง 6 เดือนหลังตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมเนี่ยนะครับ จะมีการเติมเงินเข้ามาในโครงการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยอีกเดือนละ 200 บาท หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้ว่า เอ๊ะ ไอ้200 บาทที่เติมเข้ามาทีหลังเนี่ย มันใช้จ่ายเหมือนกับ 200 และ 300 บาทที่จะได้รับวันที่ 1 หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะยังสงสัยว่า แล้วเงินที่เคยได้จะได้ไหม แล้วได้อะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นกระดานให้ดูแบบว่านักเรียนเข้าห้องเรียนกันเลย ไปดูพร้อมๆกันครับ มาครับ คลิปนี้สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือหลายๆท่านเรียกติดปากกันว่าบัตรคนจนนั่นแหละนะครับ แต่ผมไม่ค่อยใช้คำนั้นเพราะว่า มันดูจะเป็นการซ้ำเติมหน่อยเดี๋ยวมาดูนะครับว่า 6 เดือนหลังของปี 2564 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนั้นนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับการ ช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเขียน 6 เดือนเลยนะครับ ว่าท่านได้อะไรบ้างนะ ก็เริ่มกันที่ กรกฎานะครับ อยากเขียนตัวย่อนะ กรกฎา สิงหานะครับ กันยา ตุลา พฤศจิกานะครับ แล้วก็ ธันวานะครับ นี่คือ 6 เดือนหลังตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ สิ่งที่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับก่อนอันดับแรกก็คือสวัสดิการเดิม สวัสดิการพื้นฐานนะครับ ที่ทุกท่านเคยได้ทุกวันที่ 1 อยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือ วันที่นะครับ วันที่1นะก็ได้ 200 และ 300 นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ 200 300 นะครับ กันยาก็เช่นกันครับ 200 300 นะครับ ตุลาก็เหมือนกันครับ 200 300 นะครับเขียนให้เห็นชัดๆเลยครับ 200 300 นะครับ แล้วก็ธันวาครับ 200 แล้วก็ 300 นี่คือ สวัสดิการพื้นฐานที่ท่านจะได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วสิ่งที่ จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือ 200 บาทหลังครับ ก็คือมาตรการ เพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยนะครับอันนี้คือกลุ่มบัตรสวัสดิการนะผมยังไม่พูดถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวจะงงกัน นะครับก็คือ นี่เห็นไหมครับ ได้มาอีก6 เดือนเดือนละ200 บาทนะครับก็เท่ากับ บางท่านนะครับก็จะได้400นะครับบางท่านก็จะได้500นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขยับ เขียนให้ดูก่อนนะครับจะได้รู้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงวิธีการใช้จ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ทราบแล้วก็ช่วยกันบอกต่อนะครับท่านใดที่ยังไม่ทราบหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นะครับเดี๋ยวจะ งง นะครับ กลุ่มนี้นี่เหมือนได้เยอะเนาะแต่ไม่เยอะนะครับ อ่ะ นี่ เห็นไหมครับ ก็คือนี่สวัสดิการเดิมนะครับทุกวันที่1ท่านยังได้เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับเคยได้200ก็ได้นะครับเคยได้300ก็ได้ นะครับแล้วก็ที่จะได้เพิ่มเข้ามาก็คืออีก200บาททุกเดือนนะครับนี่ สรุปแล้วนะครับ ทุกวันที่1นะครับทุกวันที่1นะครับถ้าไม่มีประกาศเปลี่ยนแปลงจากกระทรวงการคลังนะครับท่านก็จะได้ คนละ400 500 400 500นะครับนี่เห็นไหมครับ คนที่เคยได้400นะครับ6เดือนก็1 2 3 4 5 6 6 4 24นะครับท่านก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย 2,400 บาท แล้วก็คนที่เคยได้300นะครับก็จะได้ 3,000 บาทเท่ากับโครงการคนละครึ่งเลยแต่ท่านได้เต็มๆนะครับไม่ต้องออกเงินแต่คนละครึ่งนั้นต้องเอาเงินตัวเองออกมาด้วย นะครับนี่คือข้อแตกต่างทีนี้ ไอเนี้ยท่านผู้ชมคงจะไม่สงสัยละนะครับ200และ200และ300 บาทเดิมเนี่ยท่านผู้ชมก็ใช้จ่ายกับร้านธงฟ้าประชารัฐเหมือนเดิมทุกอย่างเงื่อนไขเดิมทุกอย่างตั้งแต่ก่อนโควิดจะมานะครับเคยใช้จ่ายยังไงใช้จ่ายเหมือนเดิม แต่ไอ้200เนี่ยนะครับ ไอ้200 บาทเนี่ยนะครับมันจะมี รูปแบบวิธีการใช้ที่แตกต่างออกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวพูดก่อนทั้งหมดนี้ไม่มีเงินสดนะจ๊ะไม่มีเงินสดนะจ๊ะ เป็นการ ให้เงินมาเข้าบัตรสวัสดิการนะครับเติมเงินเข้ามาในบัตรสวัสดิการ เพื่อเอาไปรูดซื้อสินค้าทั้งหมดนะครับไม่มีการกดเป็นเงินสดนะครับ ทีนี้ มาดูกันวิธีการใช้จ่ายนะครับ อันนี้สวัสดิการเดิมนะครับขออนุญาตเขียนก่อน เอา จะสวัสดีแล้ว นะครับ สวัสดิการเดิมนะครับ ก็คือ200และ300นะครับอันนี้ท่านก็ใช้จ่ายกับร้านธงฟ้าครับ นะ ร้านธงฟ้าอย่างเดียวเลยจะเป็นธงฟ้าแบบเครื่องรูด EDC จะเป็นธงฟ้าแบบมีแอปถุงเงินก็ได้นะครับที่เคยใช้จ่ายมาก็ใช้ปกตินะครับเงินส่วนนี้จะไม่สามารถเอาไปซื้อของ กับร้านคนละครึ่งได้นะครับแล้วก็จะต้องใช้ให้หมด ภายในเดือนนั้นๆนะครับจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนเช่นมาวันที่1กรกฎาคมก็ต้องใช้ให้หมด31กรกฎาคมแบบนี้สะสมไม่ได้อันนี้ท่านผู้ชมไม่งงทราบอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เงินใหม่นะครับ เพิ่มกำลังการซื้อ นะครับเพิ่มกำลังการซื้อ200 บาทครับ ไอ้เงินตัวนี้เนี่ยนะครับไอ้เงินตัวนี้เนี่ย นอกจากท่านจะสามารถซื้อกับร้านธงฟ้าได้แล้วนะครับ ท่านก็ยังสามารถซื้อกับร้านคนละครึ่งได้ด้วยนะครับ ร้านคนละครึ่งเฟส3นะครับ แต่ไปซื้อกับร้านค้ายิ่งใช้ยิ่งได้ไม่ได้นะครับซื้อได้กับร้านค้าคนละครึ่งซื้อได้ครับ เฉพาะเงินตัวนี้นะครับเฉพาะเงินตัวนี้ไอ้เงินข้างบนเนี่ยซื้อไม่ได้แต่เงินตรงนี้ซื้อได้นะครับซื้อกับร้านธงฟ้าก็ได้ซื้อกับร้านคนละครึ่งเฟส3ก็ได้นะครับมีป้ายคนละครึ่งที่ไหนใช้เลยและที่สำคัญ คนละครึ่งเฟส3นะครับมีพวกร้านค้ารายย่อยนะครับร้านที่เขาอยู่ในโครงการเราชนะอยู่แล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็แทบจะกดอัปเดตแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3ทั้งนั้น ก็จะมีทั้งอาหารแห้งอาหารสดนะครับเสื้อผ้าของใช้ไม้สอยต่างๆก็สามารถซื้อได้นะครับเจอร้านที่มีป้ายคนละครึ่งที่ไหนท่านสามารถเอาบัตร สวัสดิการของท่านยื่นนะครับเหมือนโครงการเราชนะเลยนะครับสามารถซื้อได้แต่ให้ดูป้ายคนละครึ่งเฟส3นะครับและที่สำคัญก็เหมือนกันกับด้านบนครับ จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับสะสมไม่ได้นะครับได้มาเดือนกรกฎาก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนกรกฎา ได้มาสิงหาก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนสิงหานะครับนี่คือรูปแบบวิธีการใช้ของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่มีการกดเป็นเงินสดใดๆทั้งสิ้นก็น่าจะเห็นภาพนะครับ ได้ยอดรวมตลอดโครงการ ก็คือท่านใดที่เคยได้200นะครับท่านก็จะได้ 2,400 นะครับ ท่านใดที่เคยได้300ท่านก็จะได้ 3,000 นะครับ ตลอดโครงการนะครับกรกฎา ถึงธันวา64นะครับ แล้วก็ ไม่มีเงินสดนะครับเขียนให้เห็นชัดๆนะครับไม่มีเงินสดนะ เพราะฉะนั้นก็ นี่คือ เงินที่เป็นตัวเงินที่ท่านผู้ชมสามารถจับต้องได้สามารถใช้จ่าย ช่วยพยุงผ่อนหนักเป็นเบาในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับส่วนไอ้พวกสวัสดิการพวกค่าก๊าซค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนั้นก็นะเราก็ต้องรอให้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เขาเปิดลงทะเบียนเสียก่อนนะครับล้างระบบเคลียร์ระบบใหม่เสียก่อนตอนนี้ก็ทนทนไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้นะครับตลอด 6 เดือนหลังนี้นะครับส่วนหลังจากนี้จะมีเงินอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเอาไว้ก่อนนะครับแต่ณวันนี้แอดมินทำให้นี่คือข้อมูลจากภาครัฐทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้แน่นอนนะครับฟันธงเลย ส่วนท่านที่ทำบัตรหายนะครับก็มีน้องๆที่รู้จักสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหายจะทำอย่างไร นะครับอันดับแรกเลยตอนนี้ยังมีเวลาที่จะร่วมโครงการนะครับกว่าจะถึงโครงการก็ แจ้งไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านท่านโดยด่วนนะครับโดยด่วนนะเพื่อดำเนินการออกบัตรใหม่ให้ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรแหละนะครับแต่อย่างไรนี่คือช่องทางที่เอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยเขียนให้เห็นตัวเลขชัดๆแบบนี้นะครับหากว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและก็เป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปนะครับที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่หรือยัง มีข่าวลือมาสร้างความสับสนอยู่นะครับท่านจะได้เห็นภาพชัดๆแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ